ติดแล้วนะ
จากวันแรกที่แสงไฟสว่างขึ้น สู่วันนี้ที่พลังงานสะอาดขับเคลื่อนชีวิต ทุกเจเนอเรชันเติบโตภายใต้แสงสว่างเดียวกัน พี อี เอ เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบเรียลไทม์ เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน แสงสว่างยังคงเชื่อมถึง เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ หกสิบห้า ปี พี อี เอ พลังแห่งอนาคตเคียงข้างทุกเจเนอเรชัน Smart Energy for Better Life and Sustainability.
คัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติหมูกระเทียมพริกไทย รวมกลุ่มอย่างนี้ รสดีที่เราต้องการ ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในทุกจาน 味の素。
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดี ตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กยสิบห้าสิ ช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออก ใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกยสิบห้า
เฮลโหลน้ำแข็งใส เฮลโหลนมชมพู เฮลโหลโฟอีฟ เฮลโหลโฟอีฟผสมใส่อะไรก็อร่อย
หืมหอมแรง ฉุนไป
หอมละมุน
ดีกว่า อยากหอมละมุน ซักด้วยโอโมพลัสใหม่ มี Duo Boost ให้ผ้าสะอาด หอมละมุนสี่สัปดาห์ หอม
ละมุนละมุน
โอโมพลัสกลิ่นใหม่
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซอง โลตัส